สุดสัปดาห์นี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาทำการลงสนามอีกครั้ง หลังจากที่ต้องพักกันในช่วงของ FIFA Day หรือว่า International Break กลับมาก็จะมีเกมที่เรียกได้ว่าระดับ 5 ดาวอีกเกมหนึ่งครับ นอกเหนือจากศึกวันแดงเดือดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลว่ากันว่านี่เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้ เป็นเกมของทางเมืองหลวงครับ นั่นก็คือดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอน หรือว่า North London Derby ระหว่างทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลไก่เดือยทองกับไอ้ปืนใหญ่ครับ เป็น 2 ทีมคู่อริแห่งกรุงลอนดอน ซึ่งจะมาเจอกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เร็วหน่อยนะครับ และก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่จะต้องเดือดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้ง 2 ทีมมีประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในการพบกันมามากมายครับ ไม่มีใครยอมใคร แฟนบอลอาร์เซนอลแฟนบอลสเปอร์ ต่างได้ยินชื่อของทั้ง 2 ทีมก็จะร้องยี้กันเลยทีเดียว ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยเลยนะครับ ถ้า 2 ทีมนี้มาเจอกัน หรือไม่ก็ต้องใส่กันยับ หลายคนน่าจะสงสัยครับว่าทั้ง 2 ทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและก็สเปอร์ทำไมถึงได้จงเกลียดจงชังกันมากขนาดนี้ครับ เป็นเรื่องราวในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันอาทิตย์นี้ทั้ง 2 ทีมจะพบกันในเวลา 20 นาฬิกาครับ ตามเวลาประเทศไทยเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม ยกแรกในฤดูกาลนี้จะเล่นกันที่เล้าไก่กันก่อน วันนี้วิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ในเวอร์ชันพิเศษอีกครั้งครับ North London Derby Match ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใคร เกมที่ต้องเดือดและก็จะต้องมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ฝากช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ นอกเหนือจากเกมที่เราวิเคราะห์กันทุกวันเนี่ย 8-10 คู่แล้ว ยังมีเรื่องราวเกร็ดความรู้นะครับ รวมถึงการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันในเกมที่มีความสำคัญแบบนี้ วิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ก็จะพูดคุยกันก่อนเกมให้แฟนๆ ได้ติดตามกันนะครับ อาร์เซนอลกับสเปอร์ครับ หรือว่าสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ย ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งสองทีมจะไม่ใช่คู่แข่งขันกันโดยตรงในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือว่าในส่วนของลีกสูงสุดก่อนหน้านี้ ดินแดนลูกหนังผู้ดีก็ต้องยอมรับครับว่าทั้งสองทีมเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆครับที่ทำให้ทั้งไก่เดือยทองและไอ้ปืนใหญ่ไม่สามารถจะยอมให้ใครต้องเหนือกว่าใครได้ในเชิงความสำเร็จของลูกหนัง และก็การพบกันของทั้งสองฝ่าย อาร์เซนอลครับก่อตั้งในเดือนตุลาคมปี 1886 หรือว่า 138 ปีก่อน โดยการก่อตั้งก็มาจากคนงานในเขตวูลิช กลุ่มคนงานนี้เป็นกลุ่มคนงานของโรงงานผลิตอาวุธรอยัลซึ่งในชื่อเดิมก็คือสโมสรฟุตบอลไดอัลสแควร์เป็นสโมสรแรกจากลอนดอนใต้ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลลีก แน่นอนว่าในช่วงแรกเริ่มทางด้านของอาร์เซนอลพวกเขาไม่ได้ก่อตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน แต่กลับอยู่ทางตอนใต้ซะมากกว่า ปี 1913 สโมสรได้ย้ายมายังย่านไฮบรี แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นอาร์เซนอลในฤดูกาล 1914-15 สำหรับผู้จัดการทีมที่เรียกได้ว่านำทีมประสบความสำเร็จในยุคแรกก็เป็นทางด้านของเฮอร์เบิร์ตแชปแมนและเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนวางการออกแบบชุดแข่งขันของอาร์เซนอลเป็นโทนแดงขาว สีแดงเนี่ยเป็นการให้เกียรตินอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่เคยได้ช่วยเหลือกันในยุคนั้น ในยุคต่อมาครับข้ามมาที่ยุคของจอร์จเกรแฮมเลยนะครับในปี 1986 ถึง 1995 อดีตนักเตะของสโมสรเนี่ยอย่างจอร์จเกรแฮมเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในยุคนั้น มีนักเตะอย่างโทนี่อดัมครับซึ่งเป็นแกนหลัก พวกเขาก็คว้าแชมป์ลีกได้ในปี 1986-87 แชมป์ดิวิชั่น 1 ในปี 1988-89 และ 1990-91 ได้แชมป์ FA ครับพร้อมกับการได้ลีกคัพในฤดูกาล 1992-93 และคัพวินเนอร์สครับ 1993-1994 จอร์จเกรแฮมคุมทีมได้ถึงฤดูกาล 1995 ครับ โดยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อตัวผู้เล่นการรับสินบน นั่นจึงทำให้เขาถูกปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลข้ามมาในปี 1996 ครับ เดอะกันสเนอร์ดึงตัวอาร์แซน เวนเกอร์นายใหญ่ชาวฝรั่งเศสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนั่นเอง 1996-1997 ครับ นั่นเป็นปีแรกครับที่อาร์แซน เวนเกอร์พาลูกทีมไอ้ปืนใหญ่คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ อาร์เซนอลจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งแชมป์และรองแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 8 จาก 10 ฤดูกาลแรกที่อาร์แซน เวนเกอร์เข้ามาคุมทีม เขาเปลี่ยนวิธีการซ้อมใส่ความเข้มงวด เรื่องของโภชนาการและก็การสร้างทีมด้วยงบประมาณที่เหมาะสม ปี 1997-98 และ 2001-2002 อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยนักเตะในยุคนั้นก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเดวิดซีแมน มีโทนี่อดัมเหมือนเดิมครับ มาร์ตินควีโอน ปาติกเวรา เอ็มมานูเอลเปอร์ตี เรย์พาเลอร์ มาร์คโอเวอร์มา เอียนไรท์ เดวิดแพรต นิโคล่าเนลกา เฟเดริกลุงเบิร์ก เอ็นวันโกคานู เป็นต้นนะครับ ในปี 2003-2004 พวกเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยครองสถิติไร้พ่ายตลอด 38 นัดในฤดูกาลนั้น เป็นทีมเดียวในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ครับ มาจนถึงตอนนี้เรียกได้ว่าไม่แพ้ใครติดต่อกันถึง 49 เกม ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเรียกได้ว่านี่คือ The Invincible ครับ แต่พวกเขาถูกหยุดสถิติได้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง ในปี 2003-2005 ก็ยังได้แชมป์ FA คัพเพิ่มเติมด้วย นักเตะในชุดนั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในระดับสูง มีผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันอย่างเยนส์เลมัน เธียร์รี่ อองรี ปาติกเวียร่า เดนิสเบอร์แคมป์ แอชลีย์โค โรแบร์ต ปีแลส โคโรตูเร่ กิเบโตซินวา เอดู เชส ฟาเบรกาส โคเซ่ อันโตนิโอ เรเยส และโซแคมเบล อุ้ย ชื่อนี้เดี๋ยวมีเรื่องเล่านะครับสำหรับบิ๊กโซ ในปี 2020 ครับ อาร์เซนอลเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากเป็นอันดับ 8 ของโลกที่ 2.7 พันล้านดอลลาร์ รวมถึงยังมีแฟนบอลและผู้ติดตามมากที่สุดอีกทีมหนึ่งของโลกนี้ด้วยนะครับ Victory Through Harmony ครับ นี่คือคำขวัญของสโมสรอาร์เซนอลที่มีความหมายว่าชัยชนะจากความเป็นหนึ่งเดียวสำหรับอาร์เซนอลครับในตอนนี้แน่นอนว่าพวกเขาอยู่ภายใต้การควบคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าอดีตผู้เล่นของเอเวอร์ตันและก็อาร์เซนอล อาร์เตต้าในสมัยที่เป็นผู้เล่นเนี่ยเขาย้ายจากทอฟฟี่สีน้ำเงินมาอยู่กับเดอะกันสเนอร์ในปี 2011 ลงเล่นจนถึงปี 2016 นะครับในฤดูกาล 2016 นั่นเองเขาบาดเจ็บมาตลอดทั้งฤดูกาลครับได้ลงเล่นในนัดสุดท้ายเท่านั้นในการเจอกับแอสตันวิลล่าและหลังจากนั้นก็แขวนสตั๊ดนะครับไปเริ่มงานกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2019 ตัดสินใจเข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลในปี 2019 ครับ ต่อจากอูไนเอเมรี่ที่ถูกปลดออกไป โดยมีเฟเดริกลุงเบิร์กนะครับเข้ามารับหน้าที่ก่อนชั่วคราว ก่อนที่อาร์เตต้าจะเข้ามาเป็นกุนซือของเดอะกันสเนอร์เรียกได้ว่าเป็นงานที่ยากและก็ท้าทายสำหรับอาร์เตต้าครับแน่นอนว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่มิเกล อาร์เตต้ามีความรักและความผูกพันเป็นอย่างมาก ขนาดกุนซือเรือใบสีฟ้าอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลายังเคยออกมาบอกครับทุกครั้งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำประตูได้ มิเกลจะมากระโดดดีใจตัวลอยกับเขา แต่มันจะมีเพียงแค่เกมกับอาร์เซนอลเท่านั้นที่เวลาแมนซิตี้ยิงประตูได้ แล้วเป๊ป กวาร์ดิโอลาหันไปมองที่ซุ้มมานั่งสำรอง ก็จะเห็นมิเกล อาร์เตต้านั่งนิ่งๆครับ นั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทางด้านของอาร์เตต้าชอบอาร์เซนอลมากๆครับ สักวันเชื่อว่าจะได้ไปคุมอาร์เซนอลอย่างแน่นอนและก็เป็นจริงนะครับ การทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าตลอดตั้งแต่การเข้ามารับงานจนถึงตอนนี้อาร์เตต้ายังคงยึดแนวทางในการสร้างทีมด้วยผู้เล่นอายุน้อย ไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้า เอมิลสมิธโร อารอนแรมสเดล เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ฤดูกาลแรกเนี่ยพาทีมจบอันดับ 8 ครับ เรียกได้ว่าย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่ปี 1995 และพวกเขายังคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ในปี 2020 แต่ก็ยังจบอันดับ 8 ในปีนั้นด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปีที่อาร์เซนอลไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป ในปี 2022-23 อาร์เซนอลเกือบทำได้ โดยพวกเขามาพลาดในช่วงท้าย ก็เสียตำแหน่งแชมป์ให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอลต้องจบอันดับ 2 ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบ 7 ฤดูกาลหลัง กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 6 ปี ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนั้น แต่ก็สามารถเป็นจ่าฝูงในตารางพรีเมียร์ลีกด้วยระยะเวลาที่รวมมากที่สุดเป็นสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-24 ที่เพิ่งจบลงไปครับ อาร์เซนอลคว้าตัวดีแคนไรท์มาจากเวสต์แฮมในราคา 100 ล้านปอนด์เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร รวมถึงยังเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวสูงที่สุดเท่ากับแจ็ค กรีลิชด้วย ได้ไคฮาแวร์ตจากเชลซีครับยูเลียนทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเสริมทัพเข้ามาก็จะมีนักเตะอย่างดาวิดรายาครับนี่เรียกว่าเซ็นสัญญาถาวรเลยนะครับหลังจากที่ฤดูกาลก่อนยืมตัวมาก็ค่าตัว 27 ล้านปอนด์จากเบรนท์ฟอร์ดครับสำหรับแนวรับชาวอิตาเลียนครับก็มีริคาโด คาลาฟิโอรีนี่แหละครับจากโบโลญญาค่าตัว 42 ล้านปอนด์เข้ามาเสริมในแนวรับมิเกลเมริโนจากเรอัลโซเซดัด 31.2 ล้านปอนด์รวมถึงยืมผู้รักษาประตูอย่างเนโต้มาจากบอร์นมัธและสุดท้ายก็ยืมทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงมาจากเชลซีครับเข้ามาเสริมในเกมรุก ถือว่าเป็นการเสริมขุมกำลังที่ไม่มากนัก แต่ก็น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้อาร์เซนอลตอบโจทย์ในฤดูกาลนี้ครับและสร้างความมั่นใจให้กับทีมได้ ในส่วนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับพวกเขาถือว่าเป็นสโมสรที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับเรียกได้ว่าขนานนามทีมตัวเองว่าเป็นนอร์ทลอนดอนขนานแท้ครับสเปอร์อยู่ในย่านท็อตแนมในกรุงลอนดอนก่อตั้งในปี 1882 The Dare is to do มีความหมายว่าจงกล้าในสิ่งที่ทำไก่เดือยทองคว้าแชมป์เอฟเอคัพในปี 1901 ซึ่งเป็นครั้งแรกของสเปอร์ในตอนนั้น ยังเป็นทีมจากลีกสมัครเล่นนะครับ แล้วก็เป็นทีมเดียวจนถึงปัจจุบันที่คว้าแชมป์ได้ เป็นสโมสรแรกจากอังกฤษที่คว้าแชมป์คัพวินเนอร์สคัพในปี 1963 เป็นแชมป์ยูฟ่าคัพอีก 2 สมัย สเปอร์ยังเป็นแชมป์ลีกสูงสุดอีก 2 สมัยครับ รวมถึง FA คัพ 8 สมัยด้วย เป็นหนึ่งในสโมสรที่มีมูลค่าทีมสูงที่สุดในโลกนะครับจำนวน 2.6 พันล้านปอนด์ในปี 2024 มีรายรับมากที่สุดเป็นอันดับ 8 ของโลกด้วยรายได้ 549.2 ล้านปอนด์ในปี 2023 การก่อตั้งสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ครับในปี 1882 เป็นการก่อตั้งจากกลุ่มเด็กนักเรียนมัธยม 11 คน ซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมคริกเก็ต โดยคำว่าสเปอร์มีฉายาว่าดอกลิลลี่สีขาว รังเหย้าแรกของสเปอร์ครับคือสนามท็อตแนมมาเชสในปี 1897 ถูกระงับใช้นะครับหลังจากที่เกิดสงครามแล้วก็ไปเช่าสนามนอร์ทแทมเบอร์แลนด์เป็นเวลา 8 ปี และย้ายมายังไวท์ฮาร์ตเลนในปี 1898 ครับ และเรื่องราวต่อไปนี้ถือว่าเป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ทั้งสเปอร์และก็อาร์เซนอลมีความบาดหมางต่อกัน ในปี 1914-15 สเปอร์จบอันดับสุดท้ายในดิวิชั่น 1 ฤดูกาลนั้นก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลลีกจะหยุดไปถึง 5 ปีจากการมีสงครามโลกครั้งที่ 1 อังกฤษกลับมาแข่งขันในฤดูกาล 1919 และ 1920 สมาคมฟุตบอลอังกฤษมีมติเพิ่มจำนวนทีมในลีกสูงสุดจากเดิม 20 ทีมเป็น 22 ทีม โดยให้สิทธิ์ทีมอันดับ 1 และอันดับ 2 ในดิวิชั่น 2 เลื่อนชั้นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้และก็เปรสตันนอร์ทเอนด์ในส่วนของโควต้าทีมสุดท้ายมีการโหวตเลือกและก็เป็นอาร์เซนอลครับซึ่งอยู่ในดิวิชั่น 2 เลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกสูงสุดทำให้สเปอร์ซึ่งจบอันดับ 20 ในฤดูกาลนั้นจากดิวิชั่น 1 เนี่ยต้องตกชั้นไปเล่นดิวิชั่น 2 แทน ถึงแม้ว่าสเปอร์จะยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลแต่ก็ไม่เป็นผลครับ นี่เป็นความบาดหมางแรกที่ทำให้ทั้ง 2 ทีมเป็นอริกันมาตั้งแต่บัดนั้น แต่ทางท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ฤดูกาลเท่านั้น สเปอร์มียุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งความรุ่งโรจน์ครับในปี 1958 ถึง 1974 ยุคของบิลนิโคสันพาทีมเป็นดับเบิลแชมป์ดิวิชั่น 1 แล้วก็ FA คัพในฤดูกาล 1960-61 ฤดูกาลต่อมาก็สามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้อีก 1 ครั้งด้วยนะครับ แต่สเปอร์ตกชั้นลงไปในปี 1976-77 ต่อมาในยุคของคีธเบอร์คินชอว์ครับ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่สามารถพาสเปอร์กลับสู่ลีกสูงสุดได้ ในยุคนั้นนักเตะอย่างเกรนฮอดเดนและก็ 2 นักเตะอาร์เจนตินาอย่างออสอเดอร์อาร์ดิเลสรวมถึงริคาโดวิลล่าพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพ 2 สมัยติดต่อกันในปี 1981 และ 82 ยุคต่อมาเทอร์รี่เวเนเบิลครับซึ่งเป็นผู้เล่นของสโมสรเนี่ยเป็นอดีตผู้เล่นนะครับเข้ามาคุมทีมได้ในปี 1987 เขาพาสเปอร์คว้าแชมป์ FA คัพ 1990-91 ครับและก็ถือว่าเป็นทีมแรกที่ได้ FA คัพถึง 8 สมัย ในยุคนั้นเองครับ โลกฟุตบอลได้รู้จักกับมิสเตอร์ไนซ์กายแกรี่ลีนิเกอร์ และก็อัจฉริยะลูกหนังอย่างพอลแกสคอยด้วย ส่วนถัดมาในยุคของพรีเมียร์ลีกนะครับ 1992 จนถึงปัจจุบันสเปอร์คว้าแชมป์เพิ่มได้รายการเดียวนั่นก็คือลีกคัพในฤดูกาล 1998-99 ภายใต้การควบคุมทีมของจอร์จเกรแฮมซึ่งเอาชนะเลสเตอร์ไป1-0 ก็นักเตะในยุคนั้นครับตั้งแต่เริ่มต้นยุคพรีเมียร์ลีกก็จะมีเท็ดดี้เชอริงแฮม เจอร์เกนคลินส์มัน คริสอาร์มสตรอง ดาวิดชิโนล่า และก็เลสเฟอร์ดินานด์ครับนี่เป็นนักเตะเรียกได้ว่าเป็นกำลังหลักของไก่เดือยทองในยุคนั้นๆ หลังจากนั้นครับก็มีผู้จัดการทีมผลัดเข้ามาอีกมากมายก่อนที่จะเป็นควนเดรามอสพาทีมได้แชมป์ลีกครับในปี 2008 เอาชนะเชลซี 2-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ปี 2008-2009 ครับแฮร์รี่ เรดแนปพาทีมเข้าชิงชนะเลิศลีกครับกับแมนยูไนเต็ดแต่ก็แพ้จุดโทษครับในปี 2009-2010 สเปอร์มีผู้เล่นหลักๆอย่างแกเรตเบลรวมถึงลูก้าโมดริชสามารถพาทีมจบอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกและก็ได้ไปแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1961-62 เป็นต้นมา จากนั้นในยุคของอังเดวิลาสโบอาร์ตและก็ทีมเชอร์วูดต่อมาเป็นมอริซิโอโปเชติโนครับเข้ามาเป็นนายใหญ่ของไก่เดือยทองในปี 2014-2015 ถือว่าเป็นยุคที่ได้รับการจับตามองในเรื่องของแนวทางการเล่นการสร้างทีมของโปเชติโนนะครับพาทีมจบอันดับ 3 ได้ในฤดูกาล 2015-2016 เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2016-2017 นั่นถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี 1962-63 เป็นต้นมาครับสเปอร์จบอันดับ 3 ในฤดูกาล 2017-18 รวมถึงการเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2018-2019 แต่ก็ต้องแพ้กับลิเวอร์พูลครับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันด้วยสกอร์ 0-2 มอริซิโอ โปเชติโนก็ถูกปลดครับในฤดูกาลต่อมาไรอันเมสันเข้ามารับช่วงต่อถึงแม้ว่าจะเข้าชิงคาราบาวครับแต่ก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-1 สเปอร์ยังใช้ผู้จัดการทีมหลังจากนั้นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นนูโน่ เอสปิริโตซานโตแต่ก็คุมได้เพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะครับต่อด้วยอันโตนิโอคอนเต้เขาสามารถพาสเปอร์จบอันดับ 4 ครับแต่ก็ถูกยกเลิกสัญญาในเดือนมีนาคมปี 2023 จากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ FA ครับรวมถึงมีการให้ข่าวในการสัมภาษณ์ในเชิงบริหารของสโมสรในแง่ไม่ดีนะครับแล้วก็เป็นคริสเตียนสเตลินีเข้ามาคุมทีมชั่วคราวอีกครั้งแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นไรอันเมสันคุมทีมต่อจนจบฤดูกาล ปัจจุบันอังเก้ ปอสเตโคกลูครับผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอสเปอร์พาทีมจบอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ได้สิทธิ์ในการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกสำหรับทางด้านของสเปอร์ครับในฤดูกาลใหม่ก็เรียกได้ว่าไม่มีแฮร์รี่เคนแล้วนะครับเพราะว่าปล่อยไปอยู่กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาว่าได้เรื่องของรังเหย้าเก่าของทั้ง2ทีมครับไฮเบอรี่ของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นสนามเหย้าอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนนะครับวันที่ 6 ปี 1913 ยาวนานจนถึง 7 พฤษภาคมปี 2006 โดยสนามแห่งนี้อยู่ในย่านไฮเบอรี่แล้วก็แฟนๆมักจะเรียกสนามแห่งนี้ด้วยฉายาน่ารักว่าบ้านของฟุตบอลครับแน่นอนว่ามันห่างจากไวท์ฮาร์ทเลนเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น สร้างบนสนามพักผ่อนของวิทยาลัยท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับ มีการปรับปรุงครั้งสำคัญ 2 ครั้ง 1930 ปรับปรุงอัฒจันทร์ครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 1980 แล้วก็ต้นทศวรรษ 1990 เนี่ยมีการยกเลิกพื้นที่สำหรับการยืนชมเกมทั้งสองข้างสนามอ่อนครับ และทำเป็นที่นั่งทั้งหมดบนอัฒจันทร์ทั้ง 4 ด้านครับทำให้จุผู้ชมได้น้อย ส่งผลให้มีปัญหาต่อรายได้จากการจำหน่ายตั๋วที่ไม่มากพอครับ ในปี 2006 จนถึงปัจจุบันไฮบิวรีได้รับการปรับปรุงให้เป็นศูนย์รวมอพาร์ตเมนต์และก็คอนโดมิเนียม ในปีนั้นเองอาร์เซนอลย้ายสู่บ้านแห่งใหม่ครับ นั่นก็คือเอมิเรตสเตเดียมตั้งอยู่ที่แอชเบอร์ตันโกรฟในย่านฮอลโลเวย์เปิดใช้งานในปี 2006 และนั่นก็เป็นชื่อแรกก่อนที่จะมีการใช้ชื่อของสายการบินเอมิเรตส์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของสโมสร มูลค่า 390 ล้านปอนด์นั่นคือการสร้างสนามแห่งนี้นะครับจำนวนเงินที่ใช้สนามแห่งนี้จุผู้ชมได้ 60,000 คนต่อเกม นั่นคือสนามแห่งนี้เนี่ยมียอดผู้ชมเฉลี่ยสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของอังกฤษเลยครับ ในยุคแรกของสเปอร์ครับใช้สนามท็อตแนมมาเชสหลังจากเกิดสงครามในปี 1897 ก็ถูกระงับการใช้งานอย่างถาวรนะครับสโมสรได้ไปเช่าสนามนอร์ทแทมเบอร์แลนด์เป็นเวลา 8 ปี แล้วก็ย้ายมาไวท์ฮาร์ทเลนในปี 1899 ไวท์ฮาร์ทเลนเนี่ยจุได้ถึง 36,230 ที่นั่งครับได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวสกอตแลนด์โดยอาร์ซิบาลลีดต้นทศวรรษ 2000 ผู้บริหารของสเปอร์มีความคิดจะสร้างสนามแห่งใหม่เพื่อรองรับแฟนบอลที่มากขึ้นต้องการย้ายสนามใหม่ตั้งแต่ปี 2001 เลยนะครับแต่สนามกีฬาในเขตพิกเกตล็อกไม่ได้รับการอนุมัติจากกรุงลอนดอนครับการย้ายไปยังเวมบลีย์ในปี 2007 ก็ไม่เกิดขึ้นด้วย ปี 2008 สโมสรประกาศจะสร้างสนามใหม่นะครับขึ้นทางทิศเหนือแทนที่ไวท์ฮาร์ทเลนโดยตั้งชื่อโครงการนั้นว่านอร์ทแทมเบอร์แลนด์ในปี 2009 ก็เกิดปัญหาขึ้นในหลายเรื่องครับทั้งทำเลที่ตั้งค่าใช้จ่ายจึงถูกเพิกถอนโครงการชั่วคราวนะครับแต่ทางผู้บริหารก็เสนอแผนงานใหม่อีกครั้งในปี 2011 มีการเสนอขอใช้สนามลอนดอนสเตเดียมที่สร้างขึ้นในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2012 แต่สุดท้ายต้องถอนตัวในภายหลังครับหลังจากที่เจอปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทำให้เวสต์แฮมได้ใช้สนามลอนดอนสเตเดียมแทนการก่อสร้างสนามแห่งใหม่เริ่มในปี 2016 แล้วก็มีกำหนดเปิดใช้ในปี 2018 โดยในปี 2017-2018 ครับได้ย้ายไปเล่นที่เวมบลีย์และวันที่ 3 เมษายนปี 2019 เกมระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับคริสตัลพาเลซนั่นถือว่าเป็นการใช้สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเป็นครั้งแรกและไก่เดือยทองก็เปิดสนามใหม่นะครับเอาชนะพาเลซด้วยสกอร์2-0 เป็นการประเดิมแล้วก็ได้ 3 แต้มอย่างสวยสดงดงามในรังเหย้าแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันนะครับว่าด้วยเรื่องของโซแคมเบลครับอีกหนึ่งความบาดหมางของสเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับโซแคมเบลเนี่ยเป็นเด็กปั้นของไก่เดือยทองครับอยู่กับสโมสรตั้งแต่อายุ 13 นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาคือไก่น้อยของอะคาเดมี่เลยครับคือย้ายจากเวสต์แฮมมีปัญหาที่ขุนค้อนครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับไก่เดือยทองตั้งแต่ปี 1989 ครับ ตอนนั้นอายุเพียง 13-14 ปีเท่านั้น ลงสนามในลีกสูงสุดด้วยวัยเพียง 18 ปีกับอีก 2 เดือน ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งสเปอร์นั้นหวงแหนเป็นอย่างมากนะครับ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรครับ แฟนบอลฝากความหวังให้ใจไปหมดดวง รวมถึงการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในวัย 22 ปี ยิ่งทำให้แฟนบอลไก่เดือยทองรักสเปอร์มากเกินจะพูดได้แหละครับ แต่เรื่องราวพลิกผันเกิดขึ้นครับ เขาย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลครับ ทีมที่เป็นคู่ปรับแล้วก็เป็นอริที่สุดของสโมสร อยู่กับสเปอร์มา 9 ปีนะครับ อีกแค่ปีเดียว เรียกได้ว่าก็จะมี testimonial match อยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีกฎบอสแมน การเจรจาที่มีความยืดเยื้อของโซแคมเบลกับสเปอร์ โซแคมเบลเนี่ยขอสัญญาจากสเปอร์ด้วยค่าเหนื่อย 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตลอด 3 ปีนะครับ โดยมีเงื่อนไขต่างๆอีกมากมาย ถึงขั้นที่มีการเรียกร้องไปด้วยเหตุผลที่ฟังแล้วโอ้โหแฟนบอลเซ็งกันเลยทีเดียวครับ เรียกร้องไปว่าถ้าสโมสรไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องขายเขาออกทันทีครับ จนถึงสุดท้ายแล้ว 27 มิถุนาปี 2001 โซแคมเบลก็ได้แจ้งกับสโมสรว่าจะไม่ต่อสัญญากับสเปอร์นะครับ แล้วก็สัญญาจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนาก่อนหน้านั้น 4 วันเท่านั้นครับ แล้วก็จะเริ่มมองหาสโมสรใหม่ แน่นอนครับว่าระดับบิ๊กโซมีทีมไหนจะไม่สนใจบ้างนะครับ อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูล เชลซี และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นมีอาร์เซนอลครับ ด้วยข้อเสนออันมากมายบวกกับการจูงใจทำให้โซแคมเบลตอบรับสัญญา 4 ปีจากอาร์เซนอลกับค่าเหนื่อยอีก 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ แน่นอนนั่นคือการได้เซนเตอร์แบ็กทีมคู่อริของท็อตแนมฮอสเปอร์เรียกได้ว่าไก่เดือยทองเฝ้าฟูมฟักครับ แต่สุดท้ายอาร์เซนอลมาฉกไปได้ มีการเย้ยหยันจากแฟนบอลอาร์เซนอลครับ ในเรื่องนี้ไปถึงแฟนบอลสเปอร์คำว่าจูดาสถูกนำมาใช้กับการย้ายตัวครั้งนี้ แฟนบอลเจ็บปวดหัวใจนะครับเรียกได้ว่าถูกย่ำยีเลยทีเดียว ถึงขั้นที่สเปอร์เนี่ยมีงานอำลาสนามไวท์ฮาร์ทเลนแต่ก็ไม่มีการเชิญโซแคมเบลไปร่วมงานนะครับ ในรายละเอียดนั้นยังมีอีกมากมายนักนะครับที่เป็นข้อเสนอจากอาร์เซนอลซึ่งทำให้โซแคมเบลตัดสินใจย้ายข้ามฟากไปสวมชุดไอ้ปืนใหญ่ แทนที่จะต่อสัญญากับไก่เดือยทอง นี่เป็นอีกหนึ่งความบาดหมางในโลกฟุตบอลครับระหว่างอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในเรื่องของโซแคมเบลครับสำหรับฤดูกาลที่แล้วครับในพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของอาร์เซนอลก็บุกมาชนะได้3-2 ครับเรียกได้ว่าอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากการโหม่งสกัดเข้าประตูตัวเองของทางด้านเปียร์มีฮอยเบียผู้เล่นของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์บุกโยซาก้ามายิงให้อาร์เซนอลหนีเป็น 2-0 ครับแล้วก็นาที 38 คายฮาแวร์ตก็โหม่งจากเตะมุมให้อาร์เซนอลนำเป็น 3-0 ในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาที 64 ครับดาวิดรายาประตูอาร์เซนอลพลาดนะครับส่งบอลไปเข้าอกคริสเตียนโรเมโรแล้วก็ยิงสวนตัวเข้าไปเป็น 1-3 ครับสเปอร์ไล่มาส่วนนาที 83 ครับมีการเช็ค VAR ครับผู้ตัดสินให้จุดโทษแล้วก็เป็นซอนเฮงมินครับยิงจุดโทษไล่มาเป็น 2-3 ครับเหตุการณ์นั้นก็คือทางด้านของดีแคนไลท์เนี่ยไปเตะทางด้านเบนเดวิสเลยนะครับแหมเรียกได้ว่าวางขาจุดนั้นแหมน่ากลัวจริงๆครับแต่ก็ไม่ทันครับจบเกมก็ 2-3 อาร์เซนอลบุกมาชนะสเปอร์ได้นะครับส่วนที่เอมิเรตสเตเดียมเสมอกัน 2-2 ในฤดูกาลที่ผ่านมา วันอาทิตย์นี้ครับความพร้อมล่าสุดฝั่งทางด้านอาร์เซนอลครับมาร์ตินโอเดนการ์ดเจ็บนะครับจากการรับใช้นอร์เวย์ก็มีการบาดเจ็บข้อเท้าภาพล่าสุดก็เรียกได้ว่าต้องพยุงตัวด้วยไม้พยุงครับขึ้นเครื่องบินนะครับเจ็บจากเกมที่นอร์เวย์ชนะออสเตรีย 2-1 ส่วนริคาโดคาราฟิโอรีครับก็เจ็บจากการรับใช้ทีมชาติอิตาลีในเกมที่เอาชนะฝรั่งเศสได้ครับก็เกมกับอิสราเอลเนี่ยไม่มีชื่อทั้ง 11 คนแรกแล้วก็ชื่อผู้เล่นสำรองคาดการณ์กันว่าอิตาลีส่งคาราฟิโอรีกลับสู่อาร์เซนอลทันทีนะครับนี่ก็คือความพร้อมล่าสุดแล้วครับของทางด้านอาร์เซนอลส่วนสเปอร์เนี่ยไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับนอกจากตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บแล้วก็น่าจะใช้ชุดเดิมครับจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกันไปแล้วทั้ง3เกมนั่นเองผู้เล่นของสเปอร์ที่คาดว่าจะลงสนามครับกิเกโมริคาริโอนะครับเป็นผู้รักษาประตูราดูดากูซินจะจับคู่เซนเตอร์กับคริสเตียนโรเมโรทางขวาเปโดปอโรครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเดสซินีโอดูกีนะครับอีบีซูมาจะจับคู่กับปาเป้เมตาซาเจมแมดดิสันวิลสันโอเดเบิร์ตครับแล้วก็เดยันคูลูเชฟสกี้แล้วก็ซอนเฮงมินจะลงเล่นเป็นหน้าเป้าส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับแน่นอนว่าจะไม่มีทั้งดีแคนไรซ์แล้วก็มาร์ตินโอเดนการ์ดครับดีแคนไรซ์โดนใบเหลืองแดงในเกมที่เล่นกับไบรตันส่วนโอเดนการ์ดก็เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาใน2ตำแหน่งนี้แหละครับ ดาวิดรายาเฝ้าเสาครับเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์ตรงกลางยังคงเหลือโทมัสปาเต้นะครับอาจจะต้องขยับเลอันโดรทรอสซาลงไปช่วยแล้วครับแล้วก็แนวรุกยังคงเหลือบุกโยซาก้าแล้วก็คายฮาแวตนะครับรวมถึงจะมีกาเบรียลมาติเนลลี่ลงมาช่วย เล่นในเกมนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือ 11 คนแรกที่คาดว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะใช้กันในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้เราไล่เรียงให้เห็นกันไปแล้วนะครับว่านอร์ทลอนดอนดาร์บี้มันเดือดแค่ไหนนะครับความบาดหมางไม่ว่าจะในอดีตแล้วก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเจอกันที่ใดใส่กันยับแล้วก็สกอร์เนี่ยเรียกได้ว่ายิงกันเยอะหลายๆเกมเลยนะครับก็ใครเป็นแฟนทั้งไก่เดือยทองแล้วก็ไอ้ปืนใหญ่ครับติดตามเชียร์กันได้วันอาทิตย์นี้ 2 ทุ่มนะครับนี่คือวิเคราะห์บอล by ดี้ในเวอร์ชั่นเรียกได้ว่าเอาเรื่องราวต่างๆมาคุยกันเนี่ยแหละครับ ยังไงก็ฝาก North London Derby ไว้ในหัวใจแฟนบอลทุกคนด้วยนะครับอาร์เซนอลกับสเปอร์ครับวันนี้คงต้องล่ำลาไปก่อนครับช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปแน่นอนว่าใน 8-10 คู่ของแต่ละวันก็จะกลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยแล้วครับเอาละครับยังไงวันนี้คงต้องล่ำลาครับนี่คือ North London Derby Match ครับอีกหนึ่ง Derby Match ที่มีความเดือดที่สุดในศึกฟุตบอลในโลกใบนี้นะครับวันนี้วิเคราะห์บอล by ดี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ